สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับช่อง Mrnai กันอีกแล้วนะครับ โอเคครับวันนี้พบกับช่อง Mrnai อีกแล้วนะครับทุกคน วันนี้กี่ ไม่ใช่เดี๋ยววันนี้แบบนี้ก็อัปเดตเลยนะครับเอาความจริงอัปเดตเมื่อกี้เลยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูอัปเดตใหม่กันนะครับทุกคน ผมไม่มีของที่เอาไว้ใช้ได้เลยครับ งั้นผมขอให้ไอดีนี้ มาให้ของผมสักหนึ่งอย่างนะครับ มาแล้ว นี่นะครับมันก็จะเป็น ไม้อันใหม่ครับไม่ใช่โกลเด้นนะครับทุกคนเป็นอันที่ติดน้ำผึ้งอันนี้ครับทุกคน ผมทำมาแบบ เดี๋ยวผมจะเอาลองไปทำนะครับ ดูก่อน รู้ว่าผม ทำไว้แล้วนะครับแล้วก็มาฝาก ครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีอะไรในร้านค้า อ๋อเหมือนจะมีเมล็ดอันนี้นะครับ เดี๋ยวผมซื้อมาเลยนะครับว่าเราจะสุ่มได้อะไร แพ็กซีด ฟรีแล้วนะครับ อู้ เดี๋ยวลองไปปลูกกันนะครับทุกคน เผื่อมันเป็นแบบต้นแรๆดีๆผมรู้สึกว่ามันเหมือนแบบ มันเหมือนอะไรสักอย่างครับ อุ้ยเป็นต้นดอกไม้อย่างนี้เลยครับทุกคน อู้เป็นอันที่น่าสนใจมากเลยนะ โทรศัพท์ตก ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผม เอาความจริงเรา ผมอยากจะ เอาไอดีนั้นมาเล่นนะครับ แต่ผมอยากใช้ไอดีนี้มากกว่านะครับทุกคนเมื่อกี้โทรศัพท์ตกไม่ต้องห่วงนะ นี่นะครับเป็นต้นอะไรไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกไอดีก่อนนะครับ นี่เดี๋ยวมาดูก่อนนะครับทุกคน คือแบบ สวนผมใหญ่มากตอนเนี้ย ยกสวนไออันเนี้ยสวนเนี้ยครับ นี่นะมันจะเป็นต้นอย่างเงี้ยเป็นต้นอะไรไม่รู้อะครับเดี๋ยวผมให้ไอดีนู้นมาเก็บก่อน เกมอัปเดตเอาความจริงตอนแรกอะผมคิดว่าน่าจะเป็นไอเกี่ยวกับไดโนเสาร์อันนั้นนะครับ ได้แล้ว นี่เดี๋ยวผมจะให้ไอดี นี้ไปขายนะครับไปดูที่ร้านค้าเลย ให้ไอดีนี้ไปขาย เดี๋ยวหาคำหากันนะครับทุกคน หาไม่เจอ นี่ครับ เดี๋ยวให้ ID นี้ไปขายเลยนะครับ ขายเลยนะครับ ได้ 18,000 ได้ 18,000 นะครับ ทุกคน 18,000 กว่าๆนะครับ ซึ่งก็ราคาคุ้มอยู่นะครับ ก็ใช้ดีใช้ได้ แต่ก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะครับ ผมก็ให้ ID นั้นมันทำเทียร์นั้นไปก่อนนะครับ ผมก็มานั่งคอยเก็บเมล็ดตรงนี้นะครับ อัปเดตใหม่นี่น่าสนใจมากเลยนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคน ถ้าคลิปนี้ถึง1ไลค์นะครับ ผมก็จะมาแจกอันนี้นะครับ แบมบูอันนี้เลยนะครับ ถ้าคลิปนี้ถึง1ไลค์นะครับ ถ้าคลิปนี้ถึง1ไลค์ผมจะแจกแบมบูอันนี้นะครับ ราคาสูงมากเลยครับ ราคาแพงมาก ผมต้องมารออันนี้ เพราะว่ามันยังไม่เต็ม เดี๋ยวผมขอเอาของไปขายกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอ เดี๋ยวไม่เดี๋ยวค่อยทำก็ได้ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมอาจจะใช้ ID นี้เล่นนะครับ ID อันนี้นะครับ ที่คุณ ผมจะบอกว่าตอนนี้น้องอาจจะไม่ได้เล่นกับผม เอาความจริงอะคลิปเนี้ยน้องต้องมาเล่นกับผม แต่บ้านน้องไฟดับนะครับ แต่ผมไม่ดับ บ้านน้องไฟดับ ความจริงอะคลิปเนี้ยน้องมาเล่นกับผมแน่นอน แต่บ้านน้องไฟดับก็เลยไม่ได้มาเล่นนะครับ แต่ของเหมือนของเริ่มเกมก็ยังไม่มีแล้วนะครับ มันหายแล้ว เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนมีบั๊กเลยนะครับ มันกดรัวๆได้ เออ โอเคครับ ทุกคนเงียบๆนะครับ เมื่อกี้ผมเห็นบั๊กของ ID นี้นะครับ ว่าผมเผลอกดรัวๆความเมื่อกี้ยังมี 20 นะครับ กดรัวๆไปสองทีขึ้นมาเลยครับ <laughs> ยอดเงินใหม่ก็ยังไม่มีขึ้นโชว์ เดี๋ยวครับ ยอดเงินใหม่ก็ยังไม่มีขึ้นโชว์ตรงนี้เลยครับ ถ้ามันมีนี่เป็นหลักใหม่ แต่มันก็เป็นอีเวนต์นะครับ ก็อาจจะไม่ได้ใช้ก็ได้แล้วก็ได้ ผมคาดเดาว่าอีเวนต์นี่ตังน่าจะไม่มีประโยชน์อีกนะครับ คาดเดาเฉยๆนะครับ เป็นสมมติฐานของผมนะครับ เดี๋ยวผมไปดูก่อนนะครับ ว่าในนี้มีอะไรเติมมาไหมไม่มีนะครับ ไม่มีผลของเพชรแบบนี้เติมเลย Master Sprinkler นี่ก็ ผมก็ไปเจอมาเลยครับทุกคน อีก15 นาทีนะครับ ก็จะ ปล่อยผึ้งออกมาแล้วนะครับ และผมลืมรีวิวต้นไม้ใหม่เลยนะครับทุกคน นี่คือต้นไม้ใหม่นะครับ เป็นต้นผึ้งนะครับทุกคน แล้วก็ผมจะมีไข่สัตว์เลี้ยงมาขายนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มานะครับทุกคน ยังไม่มานะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูสต็อกนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูสต็อกนะครับ นี่ครับ อันนี้ยังไม่มาไข่ยังไม่มาเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนพวกของตกแต่งซึ่งไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับ นี่ อันนี้คืออะไรไม่รู้นะครับ แต่ผมได้อันนี้มาแล้วนะครับ เป็นต้นผึ้งนะครับ อีกไอดีนะครับ ซึ่งผมชอบมากๆเลยครับสำหรับอัปเดตนี้ทำไม่ผิดหวังเลยครับทุกคน อัปเดตนี้ไม่ผิดหวังอะไรเลย คือแบบกำลังดีเลยครับ ตอนแรกคิดว่าจะเกี่ยวกับไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์น่าจะมาอัปเดตหน้ามั้งครับ ไม่ต้องเชื่อผมนะ เพราะว่าผมก็ไปดูจากคนอื่นมาน่าจะ มานะครับ แต่อัปเดตนี้ก็ดีแล้วนะครับ ชอบมากเลยครับ อัปเดตนี้ มีราชินีอะไรเป็นผึ้งอะไรไม่รู้ครับ <laughs> ทำสมจริงนะครับ นี่ นี่ครับ หมุนได้ หมุนได้เล่นกับมัน หมุนเล่นกับมันได้ แล้วเราก็สามารถขี่หลังได้ด้วยนะครับ นี่ขี่หลัง ขี่หลังราชินีเล่น นี่ครับ ขี่หลัง ขี่หลังเล่นได้ด้วยนะครับ
ทำไมห้องที่นั่นคำตอบก็คือตอบได้เรื่องคือว่าเวลาหมูเลี้ยงตัวเองหล่อนิดนึงหมูมันเดินไป
โอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็ได้อันนี้มาเลยนะครับ ใส่เครื่อง นะครับ นี่รอเขาจะให้เรารอ2 นาทีนะครับทุกคน จังหวะนี้เราก็ไปชงกาแฟไปหยิบขนมมานั่งดื่มได้เลยนะครับ เดี๋ยว AFK รอเลยครับตรงนี้ AFK รอเลยครับ จังหวะนี้ โอเคครับทุกคน เอ๊ะ มันนานจริงๆ 2 นาทีผมรู้สึกว่ายังนานเลยนะครับ นี่ผมได้อันนี้มาได้นะครับ ก่อนอัปเดต 30 ชั่วโมงนี่ผมแนะนำให้มาเลยนะครับ ก่อน 30 ชั่วโมงครับ ให้มาเลย ของตึมมากเขาจริงมากเลยนะครับ อันนี้ก็ 1 นาที คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ แต่ถ้าไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมก็ตัดต่อนะครับ แต่ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ถ้าคลิปเนี้ยตัดต่อมันก็ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันจะยาวเท่าไหร่แล้ว เอาความจริงอะคลิปหนึ่งผมทำประมาณ 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงนั่นนะครับ แต่ที่มันสั้นเพราะผมตัดนะครับ โอเคครับ งั้นตัดไปถึงตอนที่เวลาตรงนี้หมดเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราตัดไปถึงตอนที่เวลาอันนี้หมดเลยนะครับทุกคน โอเคนะครับ เราก็ตัดมาแล้วครับ เวลาตรงนี้ยังไม่หมดนะครับ เพราะว่าผมอดใจไม่ไหวที่จะมาเก็บอันนี้นะครับ เวลาเราเก็บเราจะได้แค่ 10 นะครับ 10 ถ้าเราเก็บอย่างเงี้ยเราจะได้ 10 เท่านั้นนะ หรือว่าเป็นที่ผมมีไอดีนี้ช่วยคุณ ผมก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าผมไม่อยากเล่นคนเดียว ไม่ใช่ดิครับ ผมต้องเอาไอดีสำรองมาด้วย เพราะว่าขนาดไอแมปสัตว์เลี้ยงนะครับ ผมก็ยังสร้างไอดีสำรองเลยครับ เดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวผมขอไปดูก่อนนะครับ ที่สวนผมนะเราได้นี้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาไปขายนะครับ ขายได้ 30,000 เลยนะครับ นี่ถ้าติดสายฟ้าผ่านี่เดี๋ยวคือแบบ ผมไม่อยากจะคิดเลยว่าจะราคาเท่าไหร่นะครับ <laughs> น่าจะแพงมากๆเลยนะครับ นี่ครับผมเก็บไว้เป็นที่ระลึกเพราะว่ามูลิสกับไอ้บักสมูนจะหายไปแล้วนะครับ แต่เนี้ยผมจะแจกคนดูนะครับ ถ้าถึง 1 ไลค์ 1 ไลค์ก็พอแล้วครับ <laughs> ไม่ถึงสักที คลิปแต่ละคลิปไม่เคยถึงเลยครับ ก่อน คลิปนี้น่าจะไม่ถึง 1 ไลค์มั้งนะครับ ใครโอเคนะครับ ถ้าถึง 1 ไลค์แล้วคุณถ้าถึง 1 ไลค์ถ้าคลิปเนี้ยถึง 1 ไลค์นะครับ คุณต้องพิมพ์ชื่อในเกม Roblox มานะครับ แล้วผมจะ add ไปนะครับ แล้วเวลาคุณออนไลน์เมื่อไหนผมก็จะกดตามคุณไป แล้วก็เอาสิ่งนี้ไปให้นะครับ เวลาใกล้จะหมดแล้วนะครับตรงนี้ Master Sprinkler โอ้ my god no อ๋อ ผมมีอันนี้น้อยมาก น้อยจริงๆ สปริงเกอร์นี่ผมเก็บไว้นะครับใน Master Sprinkler นะครับ ผมเห็น พี่ไอซ์ไลฟ์อยู่นะครับ แต่ตอนนี้น่าจะไม่ไลฟ์แล้ว แต่ถ้าผมลงคลิปนี้ น่าจะไม่ทันแล้วเนี่ย คลิปมันสั้น คลิปมันสั้นนะ แต่มันเป็นเรื่องของการตัดต่อ แต่บางทีก็ใช้แค่เวลา 20-30 นาทีก็ได้บางทีบางคลิปอะครับ บางทีก็ 10 นาที 20 นาทีอะไรประมาณเนี้ย แต่ส่วนใหญ่ผมก็จะพยายามทำคลิป1 ชั่วโมงแล้วก็ตัดต่อประมาณนั้นนะครับ ผมพยายามทำให้คลิปแบบมันสนุกกว่าเดิมนะครับ พยายามกู้เสียงยอดวิวเหมือนเมื่อก่อนนะครับ เมื่อก่อนนี่ ก็ไม่ดัง เมื่อก่อนก็ไม่ดัง ตอนนี้ก็ยังไม่ดังเดี๋ยวก็ดังเองสักวัน สักวันหนึ่งก็ต้องดังแล้วนะครับทุกคน ถ้ามันไม่ดังก็แปลกแล้วครับ ถ้าไม่ดังคือพระเจ้าเกลียดผมไม่ใช่ครับ ผมไม่มีความพยายาม ผมเป็นคนที่แบบลงคลิปไม่สม่ำเสมอ คือแบบ ไปไปไปหา ไปไปไปมามาไปไปมามาคือแบบเลิกทำ YouTube แล้วก็มาอีกเลิกทำ YouTube ก็มาอีกทำให้ยอดวิวผมผู้ติดตามผมก็น่าจะตกนะครับ ก็เป็นตามนั้น เดี๋ยวผมเก็บอันนี้ไปขายให้หมดเลย นะครับขายทั้งหมดได้กี่บาท ให้91,000 บาทกว่าๆครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ ที่จะมายืนตรงนี้ไม่ได้นะครับอ๋ออีกไอดีผม อือหืออือหือ อือไม่เป็นไรทำ ไม่มีอะไรทำไม่มีอะไรทำเลยครับ โอเค เข้าไปในร้านได้ด้วย ก็ปรับตัวเล็กกว่านี้ครับ ถ้าไม่มีไอตัวนี้ผมก็สามารถเข้าได้เลยนะ ก็แบบปรับให้แบบมันล่องหนนะ น่าจะดีเลยนะครับ คือแบบไม่สามารถชนได้ คือแบบเข้าไปข้างในได้เลย ผมก็เป็นคนขายของใหม่ <laughs> น่าสนใจ ถ้าผมลงทำว่าเข้าไปนี่น่าจะ ฮาอยู่นะครับ โอ้ย ความจริงผมอยากให้เงินมันมีแบบมีประโยชน์มากกว่านี้นะครับ ตอนแรกคิดว่าอัปเดตมายังเงินยังไงก็ต้องใช้อะครับ แต่พอได้ยินจากดูบิ๊กปุ๊บบอกว่าเงินไม่มีค่าแล้ว <laughs> ผมก็นั่งท้อเลยไปซื้อมูนแมงโก้แล้ว ตอนแรกคิดว่าจะเก็บไว้ไงครับ ตอนแรกคิดว่าจะเก็บไว้ไม่ซื้อเก็บเงินไว้ที่1,000 ล้านไม่ได้ซื้อนะครับ แต่สุดท้ายก็ต้องซื้ออยู่ดี ก็เลยจะมีเป้าหมายใหม่คือเก็บเงินให้ถึง2,000 ล้านจาก1,000 ล้านไป2,000 ล้านงงมากแล้วครับ มูนแมงโก้ โอ้ย ช่วงนี้เหมือนมีไวรัสอะไรสักอย่างนะครับ ไม่สบายกันเยอะ ช่วงนี้ผมก็ เริ่มมึนๆแล้วเนี่ยปวดหัวแล้ว เริ่มปวดหัวแล้วครับ เริ่มแบบ ปวดหัว นะครับเหมือนไม่เริ่มไม่สบายแล้วนะครับทุกคน ช่วงนี้เหมือนมีไวรัสก็ต้อง ระวังตัวด้วยครับ ใส่แมสด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ความปลอดภัยคือหนึ่งในดวงใจครับ ผมก็เริ่มไม่สบายได้ครับตอนนี้ แม้ผมยังไม่สบายผมก็ทำคลิปให้คนดู ลงคลิปสม่ำเสมอแบบเกินไปมาก เวลาคือแบบเวลาผมขี้เกียจผมก็ขี้เกียจแบบไม่ลงเลยนะครับ แต่พอเวลาผมขยันคือแบบลงแบบปุ๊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 บเลยครับ แบบเยอะมากเลยครับ เหมือนครั้งนี้นะครับ ลงคลิป ไปวันนี้แบบน่าจะ สองสามคลิปแล้วมั้งครับ <laughs> สองสามคลิปมากกว่าสองสามคลิปแล้วมั้งครับ ผมก็งงตัวเองนะทำไมเวลาขี้เกียจก็ขี้เกียจไปเลย แต่พอเวลาขยันก็ขยันมากๆ <laughs> งงงงงตัวเอง โอ้ยนอ เดี๋ยวรอเวลา รอเวลา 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 ถ้าเพลงตีเลยที่สุดไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าผม ได้นี่มาแล้วครับ โอเค ผมมีกี่อัน ไลท์อันนี้ อุปกรณ์ อันนี้เป็นอุปกรณ์ นี่ไง ผมมีอยู่อันเดียวครับ เออต้องใช้ให้คุ้มแล้วครับ อันนี้ โอเคเดี๋ยวเอาของลงมาก่อน โอเคนะครับทุกคน แต่ผมจะบอกว่าผมอาจจะแจกสัตว์เลี้ยงได้นะครับ ถ้าผมสุ่มได้ ไอสัตว์เลี้ยงผึ้งที่มันเลๆนะครับเดี๋ยวผมจะเอามาให้คนดู
2,300 นะครับอันนี้ใหญ่มาก ตลาดนี้ผมเห็นคนซื้อไปเยอะ
นะครับ ถ้าผมสุ่มได้คือแบบ
1,090 เยนมี 10 นี่
คือช่วงนี้มันไม่มีอะไรทำแล้วไงครับทุกคน
อย่างที่ผม พวกของ
คอนเทนต์
300
คือแบบน้อยมากช่วงนี้
เยนก็คือ
เพราะว่ามันไม่มีช่วงนี้มันไม่มีแบบดังๆ สิ่งที่เลือกได้คือ Grow a Garden ครับ แป๊บหนึ่งนะครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่
แป๊บหนึ่งนะครับ
gate
ผมขอเปิดไฟกัน
Terminal 2 ที่สนามบินคันไซนะครับ
ไฟดับ
เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาเดินนะครับ หลังจากที่ผมเข้า gate มาแล้วเนาะ
โอเค
ตรวจ
เปิดไฟแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูเมื่อกี้เหมือนของเติมนะครับ ของเติมแล้ว
ตรงนี้เข้ามาเนี่ยทางขวามือจะเป็นพวกของเย็นนะ
เดี๋ยว มาดูของกันนะครับว่ามีอะไรเติม
พวกเครื่องสำอางนะครับ
นะ
อันนี้พาเดินคร่าวๆ
ดูเหมือนว่าเหมือนไม่มีค่อยมีอะไรเติมสักเท่าไหร่
SK2
อ๋อมันรู้สึกโล่งโจ้งไปนิดนึงนะครับ
ที่
เออมันรู้สึกโล่งโจ้งจริงๆนะครับทุกคน <laughs> ว่ามันโล่งยังไง ทุกคนรู้สึกเป็นผมไหมทำไมรู้สึกทำไมไข่มันไม่ออกเลย กิจกรรมผึ้ง ผึ้งออกมายังไง
ทางออกแล้วหน่อยนะเพราะว่ามันจะต้องเดิน
ทำไมผึ้งไม่ออกมาล่ะ โอเคครับ อาจจะเป็นบั๊กอีกแล้ว
มันคือ
ผมโดนบิด
เรียนอะไรนะ
อ้าว
ผมเห็น
อี ผึ้งไม่ขึ้นครับ จบ โอเคสงสัยผมต้องไปเล่นเซิร์ฟรวม
นี่จะเป็นพวกของกินนะครับ
ถึงจะได้นะครับ
เดินออกทางซ้ายฝั่งนั้นจะลงไป
เดี๋ยวผมจะลองไปเล่นเซิร์ฟรวมดูนะครับ
อันนี้ก็จะเป็น Daily Style นะครับ ก็ขายขนมของกินเบื้องต้นนะครับใช้คำว่าเบื้องต้นนะ
โอเคเดี๋ยวผมจะให้ สงสัยต้องไปเล่นเซิร์ฟรวมแน่นอนครับทุกคน
ลองเดินดู
ถึงจะได้ แต่เล่นเซิร์ฟรวมโอกาสจะโดนขโมยสูงนะครับ โอ้ my god คนเต็ม โอ้ my god นะครับทุกคนเซิร์ฟ
150 เยน
เต็ม เหมือนที่ของที่เป็นผึ้งมันเหมือนไม่ค่อยติดแล้วนะครับ
2,390 เยนนะครับ มาดู มีตรงไหนที่คนเยอะครับผมจะเลี่ยงออกมานะมองไม่เห็น
โอเคแล้วครับเข้าได้แล้วนะครับ
เท้าให้มันต่ำเพราะว่า
เหมือนน่าจะบั๊กนะครับช่วงนี้ บั๊กแน่นอน ชัวร์เลยครับ 100 เปอร์ บั๊ก บั๊กครับ บั๊ก พูดได้คำเดียวครับ บั๊กเลย บั๊กชัวร์ เพราะว่ามันหมดเวลาแล้วมันควรจะมีไออันนั้นไม่ใช่เหรอ ผมก็งงนะครับ งงเหมือนกันนะครับ โอ้โห เรารอมาตั้งนาน โอเค บั๊กเยอะ จริงๆ ผมเบื่อกับบั๊กแล้วเนี่ยครับ บั๊กเยอะมากช่วงนี้ บั๊กเยอะ อัปเดตใหม่ก็ ถ้าอัปเดตใหม่มีบั๊กก็ไม่แปลกหรอกครับ อีเวนต์ไม่ขึ้นครับ เออ <laughs> ปวดหัว อีเวนต์ไม่ขึ้น อีเวนต์ไม่ขึ้นครับ แล้วเงินไม่ขึ้นด้วยครับ เงินไม่ขึ้น ทุกคนดูครับ เงินมันเหมือนแบบไม่ขึ้นเลยครับทุกคน เหมือนเราออกสถานที่เงินก็เลยไม่ขึ้น จะบอกนะว่า โอเค เราโกงไม่ได้ <laughs> เออปุ๊บปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวหา bedrock เราหาไข่เนี่ยครับ ได้อะไรครับ เดี๋ยวผมลองไปปลูกดูนะ โอเคนะครับ ปลูกเลยครับ รดน้ำรดน้ำครับ รดน้ำ อุ้ย เหมือนเป็นอะไรไม่รู้นะ รีวิวอัปเดตใหม่นะครับผม เป็นเรื่องที่แบบน่ามหัศจรรย์มากเลยนะครับ โอ้ เหมือนจะเป็นแบบอะไรไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเรามายืนรอให้มันโตกันเลยนะครับ เพราะว่าอีกไอดีผมจะสุ่มไอไข่อันนี้ด้วยครับ เพราะว่าเหมือนมันจะเกลือตลอดเลยนะครับ Starfruit
รวมเป็นเพื่อน วันนี้วันที่12วันที่17นะคะปีนี้ ของขวัญจากเปียโตนะคะ เป็นแบบคุกกี้ก็มีนะคะ
เหมือนเกมจะบั๊กอีกแล้ว เหมือนแบบนี้จะบั๊ก ทำไมมันต้องมาบั๊กตอนนี้ผมก็ไม่เข้าใจนะครับ แล้วมันเป็นช่วงทำอีเวนต์ของผู้คนเนี่ยครับ เขาอาจจะโกรธกันได้ <laughs> กดดูบิ๊ก นะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เจอกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไปก่อนนะครับ เจอกันนะครับ See you again รอดูคลิปหน้าเลยจ้า รอดูคลิปหน้าเลยนะครับ